สบายดีครับ สบายดี สิพากันไปไสน้อนี่น้อ
ไปเฮือนดอง
เฮือนดอง อันบ้านเฮานี่บ้านหยังหื้อนี่
กว้าง
ฮะ
กว้าง
ท่ากว้าง ขึ้นเมืองหยัง
มหาชัย
เมืองมหาชัย เอา ขอบใจหลายครับ ครับ บรรยากาศภูเขาหินปูนนะครับ ไอ้แรงครับน้อย ครับ ดูภูเขาสวยงามมากนะครับ มีเฮือนคนอยู่ทางใต้นะครับ มีสวนมันต้นนะครับ ทางสิไปเมืองบูรพานะครับ แต่ว่านี่ยังเป็น เข้ามาเขตเมืองมหาชัยนะครับ ว่าเป็นเขตเมืองมหาชัยนะครับ บ้านนี้เป็นเขตเมืองมหาชัย เอา ก็เดินทางต่อนะครับ เราจะไปเมืองบูรพานะครับ มาถึงปั๊มน้ำมันแล้วครับ เราต้องเติมน้ำมันรถอีกสักก่อนนะครับ เพื่อจะไปเมืองบูรพา เดี๋ยวยันบ่ฮอดนะครับ เกน้ำมันมันตกลงมาแน่แล้วนะครับ นี่ครับ น้ำมันแอดซัง เอา 20,000 นะครับ เติมน้ำมันอีก 20,000 นะครับ เผื่อไว้นะครับ เดี๋ยวยันแบตบ่ฮอดเมืองบูรพานะครับ
มาแต่ไส
สิไปเมืองบูรพา ไกลบ่
มาแต่บ้านใด
หมูมาแต่สกลนครพุ้นล่ะครับ
มาเที่ยวบ่
มาเที่ยว
บ่ไกล ขี่
ยังบ่ไกลบ่สาว
บ่ไกลปานใด
ครับ ไปก่อน
บาย
บ๊ายบาย บ๊ายบาย ครับ สาวเต็ม มาเห็นหมู่บ้านหนึ่งนะครับ เข้าไปทางในนี่ ชื่อว่าบ้านโพนแดงนะครับ บ้านโพนแดง โพนแดง เราก็จะเข้าไปชมเบิ่งนะครับ บ้านโพนแดงเมืองมหาชัยนะครับ ทางสิไปเมืองบูรพานะครับ ชื่อบ้านว่าบ้านโพนแดงนะครับ อายุห่างจากถนน ใหญ่บ่ไกลปานใดนะครับ พากันไปรีวิวเบิ่งไปชมเบิ่งนะครับ สะพานใหม่ขึ้นนะครับ ให้สิลงข้างล่างก็ได้นะครับ ให้สิขึ้นสะพานก็ได้นะครับ เลือกขึ้นสะพานลองเบิ่งนะครับ บ้านโพนแดงนะครับ ครับ บ้านหลังเก่าๆมุงแป้นก็ยังมีนะครับนี่ครับ บ้าน เป็นสมัยแต่เก่า มุงแป้นมุง ไม้ก็ยังมีนะครับนี่ครับ ครับบ้านเฮือนเพิ่นก็ แต่สมัยเก่าๆมันก็ยังมีอยู่นะครับเนาะ โอ้เฮ็ดหยังน้อสบายดี <laughs> บ้าน นี่เป็นร้านขายเครื่องนะครับร้านขายเครื่องน้อยๆนะครับ สบายดีแม่
เออสบายดี
เป็นบ้านเฮานี่ชื่อบ้านหยังเกาะ
บ้านพุ่นแดง
บ้านโพนแดงขึ้นเมืองมหาชัยบ่
เออ
ใช่
บ้านใหญ่เติบบ่
เออใหญ่ก็บ่ฮอดร้อยดอกมุง90มานี้ละ
ยังเข้าไปอีกได้แม่นบ่
ได้
อ๋อเป็นจั่งใดขายเครื่องก็ได้ขายดีอยู่บ่
เออ ดีก็ไปนั่นแหละลูกเอ้ยแม่เฒ่าแล้วบ่มีได้เฮ็ดเลยเฮ็ดไป
ครับ อยู่กับไผอยู่กับลูกนี่บ่
อยู่นำลูก
สองคนนี่บ่
เออชงล่ะลูกชายก็มีฮะเขาเตรียมเอาเหือนหมดแล้วแล้วก็ยังกับอีอันนี้ล่ะ
ของ ยังกับผู้นี้ติ
เออ
อ๋อ นี่ลูกสาวเนาะ
เออลูกสาวก็ได้ลูกสาวบ่ลอยฮะ
ครับจักปีแล้วเพิ่นนี่
โอ้หดสาวแล้วกว่าอีกจ้า
สาวแล้ว แต่เพิ่นก็ยัง บ่น่ะเนาะ
เออ คนบ่ลอยนะ
คนบ่เต็มร้อยปานใดเนาะ
เออ
แต่เพิ่นก็เว้ารู้เรื่องอยู่
ฮู้ก็แต่ว่าเว้านำเฮาแล้วเฮาบ่จักภาษามัน
อ๋อ
มันปากบ่แจ้งนะ
ครับ อันเป็นอาการมาตั้งแต่เกิดบ่ครับนี่
แต่เกิด
ไป
ออกมาหัน3 ปีให้ยังนอนอยู่ยังลุกบ่ได้
อ๋อ
ตกปี4พอดีหูหนัง
ครับผม
ตกปีที่5จังเฮียนหยางขึ้นบางหันแหละ
เนี่ยครับ โอ้ 5 ปีจังเฮียนย่างได้
อืม
นี่ครับ ลูกสาวเพิ่นเป็นออทิสติกเนาะ
จ้ามันเป็น
เป็น ภาษาไทยก็สิว่าเป็นออทิสติกบ่
จ้า
เป็น คนบ่ เต็มร้อยปานใดเนาะ
เออบ่เต็มร้อยนะ
นี่ครับ อยู่บ้านโพนแพงนะครับ
คนแดง
โพนแดงนะครับบ้านโพนแดง <laughs> ลืม เมืองมหาชัยนะครับ
จ้า
นี่ครับ บ้านโพนแดงนะครับ ผมก็ได้มีโอกาสเข้ามาเลาะชมเบิ่งนะครับเพิ่นก็ขายเครื่องกับลูกเพิ่นอยู่นี่นะครับนี่ครับ
เอออยู่น้ำลูกนี่ล่ะ
นี่ครับ
อยู่น้ำลูกชายลูก
อยู่นำลูกชาย
เขาเอ็ดเฮือนเขาแล้ว
ลูกชายก็ลูกไผ่ออกเฮือนแล้ว
ยังฮะยังเฮือนบ่แล้ว
บ่แล้ว
บุกแล้วนี่เฮือน
แต่ว่าอยู่นี่นะเจ้ากับลูกสาวผู้นี้อยู่สองคนเนาะ
เออ
ครับนี่ครับ เป็นแต่อันนะครับเพิ่นลูกสาวเพิ่นก็ ยังบ่เต็มร้อยปานใดนะครับก็ธรรมดาละเพิ่นก็เป็นมาแต่เกิดเนาะครับ
เออเป็นแต่เกิด
ก็คันมันเป็นใหม่ก็สิรักษาได้เนาะหมอเพิ่นก็สิพอรักษาให้ได้
แต่เกิดเกิดออกมาแล้วแบบนี้เลย
นี่ครับ ก็เป็นตนาสงสารเพิ่นอยู่ครับ นะครับ เอาขอบใจหลายๆแม่
จ้า
ครับผม นี่นะครับบรรยากาศของบ้าน โนนแดงนะครับบ้านโนนแดงนะครับ เมืองมหาชัยนะครับ บรรยากาศกับประมาณนี้นะครับ นี่คือบ้านโนนแดงนะครับ ผมเอามารีวิวบรรยากาศ บ้านเบิ่งนะครับนี่ครับ งานหลังเก่าๆมุงแป้นก็ยังมีนะครับ ครับ ทางที่ไปเมืองมาบัวละพานะครับ ไปเมืองบัวละพา ก็เลยแวะเข้ามาชมเบิ่งนะครับพาแวะเข้ามาชมเบิ่ง บ้านเมืองเขาเจ้านะครับ ว่าเป็นจังไดนะครับ นี่ สิเป็นวัด เรือนหลังงามๆก็มีอยู่นะครับ ลองเข้าไปทางนี้เบิ่ง บ้านเฮือนเพิ่นก็มีวิวทิวทัศน์ภูเขานะครับ สวยงามอยู่ บรรยากาศบ้านโนนแดงนะครับ บ้านโนนแดงหรือโพนแดงนี่แหละ ผมก็จำ ผิดจำถูกอยู่ ครับ เมืองมหาชัยนะครับ บ้านโนนแดงนะครับ กับภูเขานะครับภูเขา วิวทิวทัศน์สวยงามนะครับ เที่ยวของบ้านแล้วครับ ก็จะกลับซะก่อนนะครับ นี่สิแม่นวัดเพิ่นครับนะครับ เอามาเบิ่งซอยนี่นะครับ บ้านหลังเก่าๆแต่กี้ก็ยังมีนะครับ ครับ อันนี้เป็นวัดเพิ่นนะครับนะครับ ครับ บรรยากาศบ้านโนนแดงนะครับ เมืองมหาชัยนะครับ รู้สึกว่าทางสิตันแล้วนะครับ ไปต่อบ่ได้แล้วครับ ต้องหันกลับแล้วครับ ต้องลงไปทางนี้แล้วครับ บ้านเก่าๆนะครับ สมัยตะกี้ก็ยังมีนะครับ ยังเห็นนะครับ บรรยากาศของบ้านโนนแดงนะครับ ก็เลี้ยงงัวเลี้ยงควายหลายนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นงัวครับ ครับ งัวกี่ บรรยากาศบ้านหลังเก่าๆก็มีนะครับ แต่ส่วนมากสร้างเรือนบ่สิ ก่ออิฐซะก่อนนะครับข้างๆก่อนเพิ่นบ่สิบ่ทันมุงนะครับทางฝั่งลาวเพิ่นสร้างเรือน เพิ่นสิก่ออิฐแล้วนะครับ ก่ออิฐแล้วเพิ่นจั่งสิมุงนำหลังนะครับ ผมบ่รู้ว่า เพิ่นคิดจั่งใดนะครับบ่คือกับคนทางไทยนะครับ ทางไทยถ้ายกเสาแล้วก็ต้องมุงหลังคาให้มีฮ่มซะก่อนนะครับ แต่ว่าทางนี้เพิ่นยกเสาแล้ว เพิ่นสิแอ้มอิฐให้แล้วซะก่อนนะครับแอ้มอิฐแอ้มห้องให้แล้วแล้วเพิ่นจั่งสิมุงนำหลังนะครับ เพิ่นก็เฮ็ดบ่คือทางไทยปานใดนะครับ เฮ็ดไปคนละแบบ อาจสิเฮ็ดบ่คือกันนะครับ ความคิดอาจสิบ่คือกันกับคนไทย เดินทางออกจากบ้านโนนแดงนะครับ เพื่อจะไปเมืองบูรพาต่อนะครับ ขายยังเนาะนี่เนาะ
ขายยังครับขายบอล
อ๋อ โอ้สาวนักเรียนพักเที่ยงบ่
บ่
เลิกแล้วบ่
มาเวียนมาเฮือนแล้วผัดว่า
อ๋อ ครับภาพบรรยากาศ อันบ้านหยังน้องนี่ บ้านหยัง บ้านหยังนี่ บ้านกะวะ กะว่า ขึ้นเมืองหยัง มหาชัยบ่ อ๋อนี่ครับบ้านกะว่านะครับ ครับบรรยากาศบ้านกะว่านะครับนี่ครับ เพื่อนหลังเก่าๆมุงแป้นก็ยังมีนะครับนี่ครับ รีวิวให้เบิ่งนะครับ ทางสิไปเมืองทางสิไปเมืองบุรพานะครับ แต่บ้านนี้ก็ยังขึ้นเมืองมหาชัยอยู่นะครับนี่ครับ ยังเป็นเขตเมืองมหาชัยอยู่นะครับ บ้านหลังเก่าๆสมัยตะกี้ก็ยังอนุรักษ์ไว้ได้นะครับนี่ครับ นี่ครับ ชมบรรยากาศบ้านหลังเก่าๆนะครับ วิวทิวทัศน์ภูเขาสวยงามนะครับนี่ครับบ้านเพิ่น ครับ ครับ บ้านกะว่าสั่นครับครับ นี่ครับวิวทิวทัศน์บรรยากาศภูเขา สวยงามนะครับทางหลังก็ได้ เมืองมหาชัยนะครับแขวงคำม่วนนะครับ แขวงคำม่วนนี่สิมีภูเขาสวยงาม หลายนะครับ นี่คือบรรยากาศบ้านกะว่านะครับ เมืองมหาชัยนะครับ ครับ เทือกเขาเขาเจ้ากระถาง ปลูกมันปลูกข้าวนะครับนะครับ นี่เป็นบรรยากาศหมู่บ้านกะว่านะครับ เมืองมหาชัยนะครับ ทางสิไปเมืองบัวละพานะครับ ครับ ผมรีวิวให้เบิ่งนะครับ บรรยากาศนะครับ ภูเขาก็สวยงามนะครับนี่ครับ อยู่ใกล้ๆกับภูเขา นี่คือบรรยากาศ บ้านกะว่านะครับบ้านหลังเก่าๆนะครับ ยังอยู่ในเขตเมืองมหาชัยนะครับอันนี้นะครับ ทางสิไปเมืองบัวละพานะครับ ผมก็สิมุ่งหน้าไปเมืองบัวละพาพุ่นล่ะครับ ยอมแต่รถแล่นสวนแต่ละเทื่อนี่ฝุ่นฟุ้งเลยนะครับ ติดตามไปเรื่อยๆนะครับ ผมสิฮอดเมืองบัวละพาตอนใดนะครับ